ก่อนจะไปเมาส์กับแม่ แม่ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วย ขอบคุณค่ะ
ตื่นได้แล้วค่ะซิส เข้าไปแล้วค่ะซิส ตื่นเธอซิส
หน้านางประกายแววตานางอะตั้งแต่เกิดมาเป็นนักร้องอะไม่เคยเห็นใครภาคภูมิใจและดูมีความสุขขนาดนี้เลย
หนูก็ลองแบบมอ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 
พีคลูกหนูเอาทำนองมาด้วยเนื้อเนี่ยหนูเป๊ะมากเลยถ้าเป็นไปได้หนูอยากขึ้นคอนเสิร์ตกับคอนเสิร์ตธนนท์เนาะ
แล้วก็แม่คิม
เขาทำอะไรเราถึงไม่เคยเบื่อเลยเนี่ยเขาทำอะไร
เขา support หนูมาก ก่อนที่หนูจะเป็นนักร้องเขา
อะตอนนี้เองแหละที่ทำให้นาง
จริงๆแม่คิมค่ะหนูอยู่กับอาตอสอะหนูเป็นตัวของตัวเองมากสุด
แล้วคนนี้จะแต่งไหม
ยังรู้สึกว่าถ้าเกิดแต่งงานอะมันต้องย้ายออกใช่ไหมคะแม่คิม หนูก็บอกตอว่าอาตอไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเลยนะเอาพี่ก็ยังอยากอยู่กับแม่อยู่กับไข่หวานแล้วก็ร้องไห้
สนับสนุนโดยลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง
ใหม่ Daikin Max Inverter เย็นเร็วทนเต็ม max ต้อง Daikin Max Inverter
เจ้าที่คงไม่อยากให้แม่ได้ยิน
หนูอยากให้แม่ได้ยินนะ please โอเค
ไหนลองร้องปากเปล่าดิ
เศร้าไหมคะ กี่หนที่ทำเป็นรักแต่เขาแกล้งรักนี่นะ เริ่มร้องไห้แล้ว ต้องพอแล้ว
อ่ะไปออกไปพวกเราต้องพอแล้ว
ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกแม่
พอแล้วฉันจะรายการแล้ว เป็นการเปิดรายการที่งงมากค่ะคุณกลับมาพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะวันนี้จะพานักร้องมืออาชีพตั้งแต่เกิดมาดิฉันเพิ่งเคยเห็นคนที่ภาคภูมิใจในการเป็นนักร้องที่สุดในชีวิตดิฉันเลยวันนี้เลยพานางมาภาคภูมิใจให้ประชาชนได้รู้ว่านางภาคภูมิใจขนาดไหนเชิญพบกับคุณพีคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่คิม
หนูชื่อจริงชื่ออะไรลูก
พีค ภัทรศยาค่ะ
แล
พอ้เป็นนักร้องมี
ว
AKA ชื่อพีคศยา
พีคซายา
พีคศยาก็คือเหมือนแบบหนูชื่อพีค ภัทรศยาให้มันสั้นๆนิดนึง
อ๋อ ทำไมถึงได้ภูมิใจการเป็นนักร้องคือหนูอยากเป็นนักร้องมากกว่าเป็นนักแสดงเหรอ
ใช่ค่ะหนูอยากเป็นนักร้อง
มีใครเป็นไอดอล
คือตอนเด็กๆเราก็จะชอบร้องคาราโอเกะใช่ไหมคะแม่คิม
หนูร้องเพลงแรกคือเพลงอะไร
โดโจอย่างเช่นแบบ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday อะไรเงี้ย
นี่ร้องแล้วนะ
เรา
พีคลูกหนูเอาทำนองมาด้วยเนื้อเนี่ยหนูเป๊ะมากเลยโดโจแล้วไปทางไหน
ก็จะเป็นหนูจะชอบแบบโดโจโฟโมสมัยนั้นอะไรเงี้ยหนูอยากเป็นดูโอตอนเด็กๆแต่ไม่มีใครมาชวนหนูไปเป็นดูโอเลยค่ะแม่
เราชอบโปรโมท แล้วมันมาแบบประสบความสำเร็จแบบมั่นใจแล้วมีคนทำเพลงให้เมื่อไหร่ยังไง
ปีที่แล้วค่ะ
ใครทำให้
loveis ค่ะ นี่หนูเป็นพีค loveis นะคะแม่คิมหนูมีค่ายนะ
ไปพูดอีท่าไหนเขาถึงทำให้
ไม่พูดอีท่าไหน
ลูกหนูใช้เส้นสายอีท่าไหนพูดยังไงเขาถึงทำให้หนูไปพูดกับใคร
แม่คิมจำได้ไหมคะตอนนั้นที่หนูไปออกรายการแม่ที่หนูไปร้องเป็นนิวจิ๋วกับแม่มันก็เป็นไวรัลใช่ไหมคะ
เอามันเป็นไวรัลเหรออันนั้นอ่ะเหรอลูก
มันเป็นไวรัลก็คือหนูมีแหลมศยาเพิ่มขึ้นจากคลิปที่ร้องกับแม่คิมด้วยนะคะแม่ส่งเสริมหนูนะ ใช่มันก็เป็นไวรัลจนทำให้นักข่าวมาถามหนู
ว่า
ว่าอยากจะออกเพลงแบบมีซิงเกิลของตัวเองไหมหนูว่าหนูอยากค่ะหนูอยากเป็นนักร้องหนูก็วอนผู้ใหญ่ใจดี
วอนผู้ใหญ่ใจดี
หนูก็บอกว่าหนูก็วอนผู้ใหญ่ใจดีช่วยออกซิงเกิลให้หนู แล้วพี่จี๊บ loveis ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ติดต่อมาก็เลยพอติดต่อมาปุ๊บหนูรีบให้เบอร์อะไรไปแล้วก็เข้าไปคุยเลยค่ะ
พี่จิ๊บ เขามองเห็นอะไรในตัวเราถามเขาไหม
คือ daddy เขามองเห็นว่าหนูอยากเป็นจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าหนูมีความสุขเวลาร้องเพลงแล้วหนูก็เจอหนูก็บอกว่า daddy หนูอยากไปทัวร์คอนเสิร์ตอ่ะเขาก็เห็นถึงความตั้งใจของหนู
แล้วหนูได้ไปไหม
ยังค่ะแม่แต่ว่าหนูจะทำไปจนกว่าหนูจะได้ไป
เขาบ่นอะไรไหมตอนที่เขาแต่งเพลงให้แล้วบอกว่าให้หนูร้องให้เขาฟังก่อน
คือตอนนั้นน่ะหนูเป็นช่วงที่หนูกำลังเป็นไวรัลหนูก็งงว่ามันเพี้ยนยังไงหนูก็เลยไปคุยกับพี่โน่พี่โน่คะมันเพี้ยนยังไงคะหนูก็ลองแบบมอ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 
ดูหน้าครีเอทีฟเรา
พี่โน่บอกว่าพีคฟังนะคือมันมีหลายจังหวะมันก็มีคีย์นะ เคาะอย่าง
<laughs> มีจังหวะมีคีย์
ใช่เขาก็สอนหนูเพล
ที่ออกไปซิงเกิลแรกในชีวิต
งแรกอ๋อ คีย์ใจค่ะ
คีย์ใจ
ใช่
คนดูกี่ล้านวิวแล้ว
ตอนนี้เกือบ2 ล้านแล้วค่ะ
เกือบ2 ล้านผ่านมาปี่เดียว
ใช 4 เดือนค่ะ4 เดือนทุกอย่างคือหนูก็ภูมิใจมาก
มีคนจ้างหรือยังลูก
มีแล้วค่ะแม่
กี่งานได้เดินสาย
ยังไม่ได้ไปเลยสักงานค่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่คิดวันนั้นคือมีคนติดต่อมาประมาณ 4-5 งานไปแบบเป็นทั้งวงเลยค่ะหนูมีวงค่ะ แต่ว่าพอดีช่วงนั้นน่ะหนูต้องไปทำงานไปถ่ายซีรีส์ที่ภูเก็ตแต่เป็นช่วงที่เพลงหนูเพิ่งออกพอดีหนูก็เลยพลาดงานทั้ง5 งานนี้ไปอะไรเงี้ย
นี่คือซิงเกิลที่2ที่พูดถึงนี่คือชื่อเพลงอะไรที่ตอนนี้ก็เป็นไวรัลอีกแล้ว
เพลงของหนูเองชื่อว่าพอได้แล้วค่ะซิส
มันมาจากอะไรพอได้แล้วค่ะซิสเนี่ยมาจากอะไร
มันก็เหมือนว่าในเพลงอะค่ะคือหนูอยากทำเพลงที่ให้กำลังใจคนพออันเนี้ยก็ให้กำลังใจนะเวลาสมมติว่าซิสอกหักเนี่ยฟังเพลงหนู ก็จะลุกไปใช้ชีวิตได้เลยหนูก็จะปลอบเขาไงตื่นได้แล้วค่ะซิสเขาไปแล้วค่ะซิสหยุดคิดถึงคนใจร้ายอย่างเขาสักที ตื่นเธอซิสเนี่ยค่ะเพลงหนู
<laughs> หน้านางประกายแววตานางอะตั้งแต่เกิดมาเป็นนักร้องไม่เคยเห็นใครภาคภูมิใจและดูมีความสุขขนาดนี้เลยคิดว่าในชีวิตเนี้ยจะทำสักกี่เพลง
คือตอนที่หนูเข้าไปที่ loveis คือหนูก็แบบถามแบบให้หนูแบบทำเพลงให้หนูอะไรเงี้ยไม่ต้องให้หนูแบบเซ็นสัญญาหรือทำอะไรหรอคะอะไรเงี้ยคือทางเขาก็มาคุยกับหนูว่าน้องพีคอยากจะเป็นแบบเหมือนทำแค่เพลงเดียวสนุกสนุกหรือว่าอยากจะแบบเซ็นสัญญาเป็นศิลปินแล้วทำอัลบั้มเลยทำอัลบั้มค่ะหนูขอเซ็นเป็นศิลปินเลยค่ะ
หนูเซ็นกี่ปี
1+1 เป็น2ค่ะ
2 ปี
แต่หนูคิดว่าหนูก็อยากจะเซ็นไปตลอดชีวิตนะคะ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ
เวลาร้องตรงไหนเพี้ยนหนูรู้ไหมว่ามันตรงเนี้ยเพี้ยน
ตอนนี้หนูเริ่มรู้แล้วค่ะแม่คิม
หนูเริ่มรู้แล้ว
เมื่อก่อนหนูไม่รู้เลยแต่ว่าหนูมีพัฒนาการขึ้นนะคะเพลงแรกหนูเข้าห้องอัด3 วัน เพลงนี้หนูเข้าห้องอัด2 วัน
นี่คือใช่ใช่แปลว่าหนูฝึกเยอะเหรอคะ
ฝึกเยอะขึ้นเหมือนฟังเป็นมากขึ้น
หรือว่า มี ดีขึ้นแล้วข้อผิดพลาดเราจะเกิดขึ้นน้อยลงแล้วก็จะประหยัดเวลามากขึ้นนนท์เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตปีนี้เราได้เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของนนท์ไหม
อ๋อเขามีคอนเสิร์ตปีนี้เหรอ
ใช่ใช่แล้วไม่รู้เหรอหรือเขาปิดเราเขาพยายามไม่ให้เรารู้กลัวเราขอขึ้นด้วย
ขอขึ้น
บอกเขาเลยบอกธนนท์เลยว่าขอขึ้นด้วยอ่ะบอกธนนท์
พี่นนท์คะขอหนูไปร้องสัก2 ประโยคก็ได้ค่ะ หนูจะทำ2 ประโยคนี้ให้ดีที่สุด เอาของแม่ก็ได้นะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลานั้นนางจะว่างป่ะหรือจะต้องไปถ่าย ละครอีกหรืออะไรแล้วแต่
เอางั้นหนูไม่รับอะไรตอนนี้ค่ะ standby รอคอนเสิร์ต standby รอคอนเสิร์ตแม่
เอ็นดูอ่ะ คือในการทำคอนเสิร์ตอ่ะหรือการร้องเพลงตามที่ต่างๆสิ่งสารสำคัญที่เราจะสื่อไปถึงก็คือการให้ความสุขกับคนดูฟังคนร้องเพลงเก่งอ่ะมันหาไม่ยากแต่ฟังคนที่ร้องเพลงแล้วทำให้เรามีความสุขแม้กระทั่งหัวเราะคนร้องอ่ะเราก็มีความสุขแล้วนะ
หนูชอบมากเลยคนหัวเราะ
เอาอ่ะ จริงๆอ่ะฮะ
หมายถึงแบบว่าเวลาคนหัวเราะเขาก็มีความสุขใช่ไหมคะ
มันจะไม่ได้หัวเราะเพราะว่าเขาเอ็นดูเรานะจะหัวเราะที่เขาขำที่เราหลอกผิดเนี่ยลูก
ใช่ค่ะแม่แต่ว่าหนูก็เริ่มมาจากอย่างนี้เลยนะคะตั้งแต่แบบเด็กแล้วมันหนูรู้สึกว่า
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอตอนเด็กๆร้องเพลงจีบผู้ชายไหมเพราะว่าบางคนน่ะ น่ารักหรืออะไรก็จริงแต่แม่ห่วงพ่อห่วงพ่อแม่เราห่วงไหม
ห่วงค่ะแต่ว่า
ครั้งแรกที่มีคนมาจีบเลยดีกว่าเราเปิดโอกาสให้คนมาจีบครั้งแรกเลยทั้งที่พ่อแม่ห่วงเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่จีบอ่ะมันจีบเรา
12
แล้วคนไหนที่มาจีบเราแล้วพีคสุดเลยแบบว่าโอ้โหหลงฉันมากรักฉันมากอะไรอย่างเงี้ย
หลงทุกคนเลยอะแม่
เขาหลงเราเหรอคนแรกก็หลงเรายังไงคนแรกหลงยังไง
เขาจะขี้หึงมากเขาจะไม่ให้หนูออกไปทานข้าวที่โรงอาหารคือจะไม่ให้หนูออกจากห้องตอนกลางวันเพราะว่ากลัวว่าไปโรงอาหารจะมีคนมาจีบ
คนที่แบบน่าประทับใจที่สุดตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะคนไหน
อ๋อมีค่ะก็คือหลังจากคนนี้ เขาให้หนูเป็นองค์หญิง
สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X แป้ง BSC ตัวจริงสวยจริง คนที่แบบน่าประทับใจที่สุดตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะคนไหน
อ๋อมีค่ะ ก็คือหลังจากคนนี้ เขาให้หนูเป็นองค์หญิง แต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูไม่ให้เขาเป็นเจ้าชายนะคะ ให้เขาเป็นแค่องครักษ์
<laughs> ยังไงอะ
แม่คิมเขาก็จะแบบอุ้ยรถเป็นไรไม่รู้ก็ลงไปท้ายรถหนูก็ลงไป เปิดท้ายรถมาก็เป็นช่อดอกไม้ทุกเดือน Happy Anniversary ค่ะองค์หญิง <laughs> คนนี้ก็จะโรแมนติก
เนอะ เออ แล้วทำไมถึงแบบไม่ได้คบต่อ
เราก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหมเราก็จะมีความแบบเจ้าชู้อะก็มีความเบื่อละ
อืม หนูคบหลายๆคนเหรอ
ไม่ค่ะ หนูต้องเลิกก่อน
หนูเลิก
ก็คือมีความเจ้าชู้ในที่คือแบบอุ้ยเบื่อแล้วอะต้องมีกิ๊กแน่เลยถ้าเกิดคบต่อไปสมัยนั้นยังมีคำว่ากิ๊กใช่ไหมคะ
อ่า
ต้องแบบไม่ได้ละงั้นต้องขอเลิก
เคยซ้อนไหมมีซ้อนมีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ แต่ว่าจะต่อกันเลย
หนักกว่าซ้อน หนักกว่าซ้อนคือ
ไม่ใช่เหมือนแบบ
ต่อกันเลยปีละต่อปีนึงต่อไปเรื่อยๆ
คือเหมือนมันเป็นจังหวะที่มันต่อกันตลอดเลยอะค่ะ
เคยโดดเรียนไหมตอนนั้นโดดเรียนไปเที่ยวกับผู้ชายไหม
ตั้งแต่เช้าเลยนะแม่คิม7 โมงเอาละ คนที่ให้หนูเป็นองค์หญิงเนี่ยแหละมารับไปไหนกันคะ หนูอยากไปไหว้หลวงพ่อโสธร แสดงว่าเรามีแบบใจรักธรรมนะคะแม่
เออเออแล้วไปยังไงแล้วคนนี้ยังไม่ดีพอหนูเบื่อเลิกแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เคยเจอไหมเคยกลับไปแล้วเจอคนพวกนี้บ้างไหม
หลังจากนั้นนะคะหนูก็มีโอกาสเจอที่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทักอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นหนูเป็นอากาศอะเหมือนแบบ ตอนนั้นเขาบวชแล้วหนูอ่ะคุยกับน้องสาวเขาตลอดหนูไปขออโหสิกรรม ใช่เพราะหนูไม่อยากให้แบบเป็นกรรมต่อ
คำว่าไม่ใช่ของหนูมีข้อไหนมั่งตอนนี้โตแล้วหนูจะน่าจะหาเจอว่าอันไหนมันไม่ใช่วะอะไรเงี้ย
คือสำหรับหนูรู้สึกว่าเรื่อง passion อะสำคัญ passion ในการใช้ชีวิตใช่ค่ะ
มีความหลงไหลใน มีความหลงไหล ในกันและกัน passion ใช่ไหม
ใช่เหมือนใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยสำคัญตอนนั้นเด็กไงค่ะถ้าเกิดตอนโตอ่ะเราจะสามารถดูแล passion ของเราได้ดีกว่า
อืมอืม
คือณตอนนั้นเราหมดเราไม่รู้เราจะเติมยังไงเราก็รู้สึกว่ามันตันละณตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วคนนี้เติมยังไงอะอะตอสอะเราเติมยังไง6
หนู
ปีแล้วเราเติม passion ไงเขาทำอะไรเราถึงไม่เคยเบื่อเลยเนี่ยเขาทำอะไร
ยังไม่ อย่างอะตอนเนี้ยหนูว่าหนู spoil เขามากกว่าหนูก็ดูแลเขาเหมือนลูกเลยค่ะ
<laughs>
ก็มีแบบ
คือพ่อแม่เขาว่าไง
ขอบคุณนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะมีแบบขอบคุณลูกพี
เขาบอกไหมเขาขอบคุณเราไหมเวลาที่เราดูแลเขา
มีค่ะไม่มีเขา
เราดูร้องเพลงต่อหน้าเขาตลอดไหม
ตลอดเขา support หนูมาก ก่อนที่หนูจะเป็นนักร้องเขา
อะตอนนี้เองแหละที่ทำให้นาง
จริงๆแม่คิมค่ะคืออย่างเพื่อนหนูอย่างหมูตั้งอะไรเงี้ยที่รู้จักหนูเขาบอกว่าเวลาหนูอยู่กับอาตอสอะหนูเป็นตัวของตัวเองมากสุด
อ่า
อย่างตอนที่หนูไปออกเดบิวต์เพลงแรกอะเขาก็จะไปถ่ายวิดีโอให้หนูเพื่อจะให้หนูมาเห็นว่าเนี่ยอาพิร้องเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ให้หนูดู อาพิกเข้าใจเองไหมหรือว่าเขาต้องให้เขาบอก
อ๋ออาพิฟังพี่บอกหุ้ยอาตอสมันดีนะ อ๋อเดี๋ยว
ไม่รู้สึกว่ามันมีคำไหนเพี้ยนเลยนั้นเลยเหรอ
คือมันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะต้องบอกว่าอภิร้องเพลงตัวเองอะไม่ค่อยเพี้ยนแต่พอแบบอาสว่านั้นๆลองโต๊ะริมด้วยแต่โต๊ะริมก็มีแบบแกว่งๆ
กลายเป็นโต๊ะบิ่นไปนะ
โต๊ะบิ่น
โต๊ะบิ่นโต๊ะเบี้ยวไปนะจ๊ะ
ใช่ค่ะโต๊ะริม
โต๊ะริม
เขาก็จะบอกตรงๆ
ผู้ชายคนนี้พูดถึงความน่ารักในการให้กำลังใจแล้วสิ่งไหนที่หนูรู้สึกว่าแบบฉันโชคดีจังเลยที่ฉันมีผู้ชายคนนี้
คือความน่ารักของเขาความนิสัยดีคืออย่างตอนแรกๆคบกันนะเขาอาจจะยังไม่สวีทเท่านี้เพราะว่าด้วยความที่เรายังไม่สนิทกันมากพออะไรเงี้ยแต่พอทุกวันนี้เราค่อนข้างสนิทกันมากแล้วก็เขาก็ยิ่งแสดงความรักใส่เราอะไรเงี้ยอย่างทุกครั้งที่หนูแบบไปหาสมมุติแค่หนูกดประตูห้องเข้าไปเจอกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะยืนแบบอ่ะพีคแล้วก็รอกอดแล้วก็จะกอดกันแน่นๆคิดถึง
หนูเป็นคนหนึ่งที่ในไม่กี่คนที่พูดจัดกับแม่ตรงไปตรงมามากคือหนูเป็นคนที่เปิดเผยทุกๆเรื่องแล้วพูดตรงไปตรงมาเขาใช้เงินเปลืองไหม
เปลือง
ใช้เงินเปลืองไปกับอะไร
อันนี้บอกไม่ได้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เขาเห็น
ที่เราไม่เล่าเพราะคุณพ่อคุณแม่เขาจะรู้
เดี๋ยวป้ากับแม่พี่เห็นด้วย
ไม่ได้แต่ว่าก็จะบอกใช่ไหมว่าตอนอันนี้มันเปลืองนะหรืออะไรเงี้ย
ไม่ค่ะหนูก็ support คือหนูเห็นว่าเขามีความสุขอะไรอ่ะเขาก็ทำไปเถอะเพราะว่า หนูมีความสุขอะไรเขาก็ support หนู แล้วเวลาเขามีความสุขกับสิ่งเนี้ยหนูก็จะแบบตอนเต็มที่เลยค่ะ
แล้วคนนี้จะแต่งไหม
ก็จะพูดกับอภิเลยว่าแบบอภิรอพี่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
เขารออะไร
เขาก็เหมือนสร้างเนื้อสร้างตัวแบบให้แบบการงานเข้าที่เข้าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบดูแลกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ไม่สงสัยว่าเดี๋ยวถ้าเกิด40แต่งมันจะไปกันยังไงจะมีลูกยังไง
อ๋อหนูไปฝากไข่แล้ว คือพอตอนพูดแบบนี้กับพีคอะด้วยความที่ยังรู้สึกว่าถ้าเกิดแต่งงานอะมันต้องย้ายออกใช่ไหมคะแม่คิม หนูก็บอกตอนว่าตอนไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเลยนะพี่ก็ยังอยากอยู่กับแม่อยู่กับไข่หวานแล้วก็ร้องไห้
เราอยากอยู่กับแม่เรา
หนูยังรู้สึกว่าถ้าเกิดหนูอะแต่งงานอะหนูจะต้องโฟกัสที่สามีแล้วลูกมันก็จะเหมือนต้องเอาเวลาตรงนี้ไปแต่ตอนนี้หนูสามารถแบบให้เวลากับคุณแม่พีคไข่หวานได้
หนูดูแลแม่ยังไง
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะให้เขาได้ในตอนนี้คือเวลา แต่ว่าถามว่าเขาก็อยากมีหลานอยากมีอะไรอยู่แล้วซึ่งพีคอะพีคก็อยากมีลูกพี่อยากมีลูกแฝดแม่พี่ว่าพี่อยากมีลูกแฝดแม่อุ้ยหรอแม่อยากได้แฝด
เท่าที่แม่นั่งคุยกับหนูหนูพูดจาเพราะมากเลยหนูไม่พูดคำหยาบเลยใช่ไหมโดยปกติหนูไม่พูดคำหยาบเลย
ไม่ค่ะ
ทำไมหนูคบเพื่อนแต่ละคนหรือแม้กระทั่งแม่ด้วยก็มีแต่คนพูดจาหยาบคายทั้งนั้นทำไมหนูชอบฟังคำหยาบ
จริงๆพอโตมาเราทำงานเราก็จะเจอพี่ๆทุกคนเขาก็จะพูดอย่างนี้นะคะหรือแม้กระทั่งแฟนเราที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยก็จะมีพูดแต่เขาจะไม่มาพูดกับผีเขาก็จะพูดกับเพื่อนแต่พอเราได้ยินแรกๆอ่ะได้ยินหนูก็จะแบบอะตอนอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เคยพูดกับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เพื่อนเราปิงปองพูดคำหยาบที่สุดกับเราคือคำว่า
ไม่พูดเขาไม่พูดกับหนู
พูดกับคนอื่นเขาพูดว่าอะไรคำหยาบที่สุดที่หนูฟังแล้วหนูว่าหยาบก็หยาบขำก็ขำ
อย่างปิงปองหนูไม่แน่ใจแต่อย่างอ่ะพี่ต้นหอม พี่ต้นหอมหนูเจอวันหนึ่งหนูว่าเขามีพูดถึง1,000 คำอะ หนูก็ถามบอกว่า แม่พูดคำหยาบวันหนึ่ง กี่คำคะเนี่ยเขาบอกเอาอย่างนี้มีคำไหนที่ไม่พูดบ้างดีกว่าเลยแล้วเขาก็จะพูดคำหยาบที่เป็นปกติมากเลยอะ
คำไหนที่หนูว่าพี่หอมพูดหยาบที่สุดเลยแต่หนูขำ สนับสนุนโดยไทรลาจีน่า The Origin Clinic คำไหนที่หนูว่าพี่หอมพูดหยาบที่สุดเลยแต่หนูขำ
อ๋อนี่มีอันนึงตลกมาก AirDrop มันเดี๋ยวเพิ่งส่ง AirDrop กันแล้วพอส่ง AirDrop เขาบอกว่าอุ้ยชื่อ AirDrop ไม่เก๋เลยอ่ะพีคเขาใช้ชื่อว่า
<laughs> โบเลยเหรอลูก
แบบแม่ของใช้แล้วหนูก็ขำแล้วเขาก็จะแบบพูดทุกอันเลยแบบด่าหมดเลยอะค่ะคุณแม่มาหมดเลย
อยู่ในรายการแม่ยังงงเลยว่าคุณต้นหอมหันไปหาแขกรับเชิญที่เป็นผู้ชายมาให้ผู้หญิงเลือก
ค่ะ
น้องต่อย ไหม เธอพูดคำนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาพูดแล้วน่ารักเนาะหนูว่าน่ารัก
และแต่เสียงเขาอะน่ารักเสียงเขาจะน่ารักคำว่าจุมูจิมิในคำหยาบเนี้ย
ถ้าเกิดจิมมี่หนูว่าน่ารัก แต่ว่าอันนั้นอะไม่
วัยยังไม่ได้มากกว่า <laughs> หนึ่งวัยยังไม่ได้สองแก๊งที่หนูคบอะยังไม่เข้มข้นพอกลับมาถึงผลงานเพลงของหนู
ไหว ค่ะ
หนูมุ่งหวังจะไปทางไหนในแง่ของการเป็นศิลปินถ้าเป็นไปได้หนูอยากขึ้นคอนเสิร์ตกับคอนเสิร์ตธนนท์เนาะ <laughs>
แล้วก็แม่คิม <laughs> หนักแม่คิมมากกว่าเพราะแม่เป็นดีว่าแม่เป็นไอดอลแม่เป็น
<laughs> ยังไม่รู้จักซะแล้ว
แม่ <laughs> พี่ก็ขอฝากเพลงพอได้แล้วค่ะซิสด้วยนะคะขอให้คนที่ฟังเพลงพอได้แล้วค่ะซิสมีความสุขมากๆโอมเพียงแบบ sugar sugar ลูนเมียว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 ไม่ไม่
ทำไมเราแต่ไหนสอนนี่แบบเมาอยู่กับปากอยากอยู่กับคิมเนี่ยแล้วหนูจะต้องไง
หนูขอฝากรายการเมาอยู่กับปากอย่าอยู่กับคิมนะคะขอให้คนดูรายการแม่คิมมีความสุขมากๆโอมเพียงแบบ sugar sugar ลูนเมียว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 ไม่เอะไม่เอะ
พอแล้วโมเอะโมเอะฉันก็แย่แล้วเมีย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 วเนี่ย
เมียวเมียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นแมว
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องพีคศยาในฐานะศิลปินล่าสุดของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเมียวเมียว
วันนี้เราต้องขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะห้องอาหาร Exit and Spin นะคะออกแบบในธีมอวกาศเครื่องดื่มนี้ตั้งชื่อตามดาวนพเคราะห์ต่างๆนะคะเหมาะกับการ hang out ของเพื่อนๆมากนะคะเราจะได้ชมวิวจากชั้น 38 ในย่านสุขุมวิทนี้นะคะที่ Axis and Spin Rooftop Sky Lounge and Bar นะคะเปิดทุกวันตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะที่โรงแรม The Continent สี่แยกอโศกค่ะนี่เลยค่ะบูเชตต้า Fry Saturn นะคะแล้วก็นี่คือ Mercury Ball ส่วนตัวนี้เป็น ทูน่าทาทากิ ได้คุยกับนักแสดงและนักร้องในคนคนเดียวกัน แขกอีกคนนึงนะคะ เป็นพระเอกถึง100เรื่องเขาจะเป็นใครไปคุยกันเลยค่ะ ขอต้อนรับพี่หมูดีหลกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
พี่เล่น100เรื่องจริง
กว่าแล้ว
พี่เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
<laughs> อายุ 25
จนตอนนี้
60 กว่าแล้วอะ
หน้าพี่ไม่ใช่60กว่า
<laughs> จริง
60เท่าไหร่นะ
ปีนี้ 67 ปีเต็มแล้วครับคิมแต่ผิวหน้าวันนี้นะครับกับก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่แบบนี้เลยเนื่องจากว่าเคยปล่อยปละละเลยเคยไม่ใส่ใจนะครับผิวหน้าก็พังไปดูภาพนี้ก่อนนี่เห็นไหมครับก็จะเห็นว่าภาพมันบอกเลยว่าหน้าโทรมมากเลยมีริ้วรอยนะครับที่หยาบกร้านมากอีกภาพหนึ่งก็ผิวก็เริ่มแห้งพอผิวแห้งเนี่ยริ้วรอยก็มานะครับหน้าผากใต้ตาหางตาไม่อยากให้มามันก็มีเป็นเส้นๆตีนกานี่มาเต็มเลยพอริ้วรอยมาหน้าก็พังยับเยินเลยหมดสง่าราศีคุณผู้ชมครับถ้ามีสภาพหน้าแบบนี้คุณผู้ชมจะปล่อยให้เป็นแบบนี้หรือจุดเปลี่ยนก็มาถึงไง
ค่ะ ค่ะ
จุดเปลี่ยนของหน้าหมูเนี่ยของพี่หมูก็มาถึงตรงที่โชคดีที่ลูกสาวและภรรยาเขามีเซรั่มอยู่ตัวหนึ่งลองมาเยอะแล้วต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นและนี่คือเซรั่มไตรจีน่าพ่อต้องลองใช้และลูกเชียร์เมียสั่งเชื่อฟังเมียนะครับนี่คือเซรั่มไตรจีน่าครับช่วงแรกที่ใช้รู้สึกได้เลยว่าหน้าเรานุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นจากเซรั่มตัวนี้
เขาเด่นเรื่องนี้นะ
ที่ นะครับเด่นมากเป็นจุดเด่นของเซรั่มตัวนี้เลยก็ประทับใจใช้อย่างต่อเนื่องเฮ้ยเซรั่มมันตอบสนองต่อผิวเราดีมากๆเลยล่ะนะครับเพราะว่าริ้วรอยที่เคยมีเหมือนอย่างในรูปเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากตีนกาใต้ตาที่เคยมีปัญหาค่อยๆแลดูเบาค่อยๆแลดูจางลงเรื่อยๆหลังจากใช้อย่างต่อเนื่องอย่างมีวินัยจนถึงวันนี้ก็ได้ผิวหน้าของคนที่มีอายุ
ค่ะ
67 ปีคุณผู้ชมนะครับได้ขนาดนี้ น้องคิมคุณผู้ชมครับ
เนียนมากคุณผู้ชมอยากให้เห็นหน้าผิวหน้าจริงเนียนละเอียดแล้วดูชุ่มชื้นมากพี่
ครับก็ต้องขอบอกว่าพอใจมากๆเลยนะครับที่เตลาจิน่าดูแลผิวนะครับคุณผู้ชมก็สามารถดูแลใส่ใจผิวหน้าตอนนี้ยังทันด้วยไตรลาจิน่ากระปุกแดงเนี่ยแหละครับและเนื่องจากว่าตอนนี้เข้าสู่เดือนเมษาหน้าร้อนแล้วโปรก็ต้องร้อนแรงตามไปด้วยบอกเลยนะครับว่าโปรนี้1ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกฎข้อเดียวคือต้องจองให้ทันในรายการนี้เท่านั้นนะครับส่วนเรื่องเงินสบายๆครับยังไม่ต้องจ่ายสักบาทหนึ่งสำคัญก็คือว่าต้องจองตอนนี้เท่านั้นนะครับโทรมาที่ 1577 หรือว่าไลน์แอดไตรลาจีน่า 5 นาทีทองไม่จำกัดสาย เอ้า โทรเข้ามา คุณผู้ชมได้แบบนี้ครับไตรจีน่า 1 กระปุกใหญ่ เอ้า เราแถมให้อีก 1 กระปุกใหญ่ไม่พอ ให้เซรั่มพกพาอีก 1 และให้กันแดดนะครับ และยังให้โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวทั้งหมด 5 ชิ้น ปกติเนี่ยเกือบหมื่นนะครับ 9,300 บาทคือราคาเต็ม แต่คุณผู้ชมวันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองครับ ซื้อ 1 แถมให้ 4 เลย ให้เฉพาะรายการคิมเท่านั้นนะครับ ใช้ได้นาน 3-4 เดือนเลย ตกวันละไม่ถึง 35 บาทเท่านั้นเองนะครับ กันแดดตัวนี้นะครับ หลังจากที่หมดสต็อกไปนาน วันนี้กลับมาแล้ว แล้วทำไมถึงขายดีจนหมดสต็อกนะครับ นี่คุณสมบัติของกันแดดตัวนี้นะครับเพราะของเขาเนี่ยนะครับเนี่ยอึ๊บไม่วอกไม่ลอยเบาสบายผิวนะครับ แล้วมันเกลี่ยกลืนไปกับผิวได้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
เจอแดดข้างนอกสบาย เจอไฟเจอกล้องแบบนี้นะครับ ก็ทำให้หน้าเรียบเนียนสวยงามนะครับ กลุ่มวันอาทิตย์สดใสนะครับ บ่ายร่าเริงเนี่ยต้องรีบกันแล้วนะครับ เพราะโปรที่แถมกันแดดแบบนี้นะครับ 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ เพราะแค่กันแดดหลอดเนี้ยมูลค่า 1,500 บาทแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องจ่ายครับ แถมให้ไปเลยฟรีๆครับ รวมมูลค่าของแถมวันนี้ก็เกินครึ่งหมื่นแล้วน้องคิม
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่รีบจองตอนนี้ถือว่าพลาดเลยนะครับ ต้องรีบโทรครับ 1577 หรือว่าไลน์แอดตาราจีน่านะครับ รีบโทรเข้ามาตาราจีน่า1กระปุกใหญ่ แถม 1 กระปุกใหญ่ แถมพกพานะครับ แล้วก็แถมกันแดดตัวสำคัญตัวนี้แล้วยังได้โลชั่นไปบำรุงผิวอีกทั้งหมด 5 ชิ้นปกติ 9,300 บาท แต่จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อ 1 แถม 4 ย้ำนะครับ ให้เฉพาะรายการคิมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 3 นาทีแล้วนะครับ เตือนอีกครั้งหนึ่งว่าโปรกันแดดแบบนี้นะครับ 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับสำคัญก็คือว่าโทรเลยครับ โทรตอนนี้โทรมาจองไว้ก่อนที่ 1577 ครับ นอกจากผมแล้ว คุณเจนนิเฟอร์คิมนะครับ คุณนีโน่ คุณปานธนพร คุณเอชัยยา เชฟป้อม คุณปุ้ยพิมลวัน คุณใหม่เจริญปุระ ตัวผมเองก็ใช้นะครับ ใช้มา 4 ปีละ ทุกคนเนี่ยใช้จริงและได้ผลลัพธ์ออกมา ดีจริงแบบนี้แบบนี้นะครับ ถึงกล้าออกมาพูดยืนยันผลลัพธ์ คิดง่ายๆนะครับแต่ลจีน่าเนี่ยถ้าไม่ดีจริงนะครับ ก็อยู่ไม่ได้มาถึง 15 ปี
โปรนี้มันดีมากเลยหนูยังไม่เคยได้ขายเลยโปรเนี้ยพี่ต้องต่อเวลาให้หนูนะมาทั้งทีอ่ะ
โอ้โหคิมของแถมนี่เกือบหมื่นนะคุณผู้ชม โอ้นี่คิดหนักเลยเนี่ย
กฎของทางเนี้ยคือกดให้ทันแต่ส่วนใหญ่แล้วกดไม่ทันหาแว่นยังไม่เจอเลยคุณพี่ต้องต่อเวลาให้หนูละ
อ่ะคุณผู้ชมน้องคิมก็ขอมาทีมงานก็ให้นะครับ ใจดีเพิ่มให้อีก 5 นาทีครับ เราให้อีก 5 นาทีไม่จำกัดสาย รีบโทรมานะครับที่ 1577 หรือและแอตาลจีน่านะครับ วันนี้ได้บิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเลยนะครับตาลจีน่า1กระปุกใหญ่ แถม 1 กระปุกใหญ่ ได้เซรั่มพกพาอีก 1 ได้กันแดดตัวนี้ก็คุ้มแล้ว ได้โลชั่นก็ดีที่สุดเลยทั้งหมด 5 ชิ้น ปกติ 9,300 บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่งฟรีรูดบัตรได้ เก็บเงินปลายทางก็ดีนะครับ จองก่อนจ่ายทีหลังก็ได้สำคัญก็คือว่าจองไว้ก่อนครับที่ 1577 คุณผู้ชมนี่เพิ่มเวลาให้แล้วอย่าชะล่าใจนะครับ เพราะ 5 นาทีนี้มันแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ รีบโทรมาจองสิทธิ์นะครับที่ 1577 หรือและแอตาลาจิน่านะครับ วันนี้ได้ตาลาจิน่า1กระปุกใหญ่ แถม 1 กระปุกใหญ่ ได้เซรั่มพกพา ได้กันแดด แล้วก็ได้โลชั่นทั้งหมด 5 ชิ้น ปกติ 9,300 บาทเกือบหมื่นนะครับ แต่วันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาท ตอนนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ ซื้อ 1 แถม 4 ใช้ได้นาน 4 เดือนครับ หารวันละไม่ถึง 35 บาทเท่านั้นเองครับ โทรมาที่ 1577 ตอนนี้เลยครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ต้องลังเล โทรมาเลยครับ จริงไหมจ๊ะ
มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะ ถามว่าพีคเคยโดดเรียนไปไหน ทราบคำตอบแล้วนะคะ เข้ามาตอบได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปาก อยากอยู่กับคิม ของรางวัลของเราคือ หมอนรองหลังเดลิเซีย เดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีค่ะ อาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะ ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ อี pingpong เนี่ยตัวดี ทำไมหนูเหมือนกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มพวกแก๊งต้นหอมแก๊งแม่แก๊งคั่วเข้ม
แต่หนูชอบมากนะคะอยู่ในแก๊งคั่วเข้มอย่างเงี้ยทุกวันนี้หนูเริ่มเอาตัวเข้าไปอยู่ <laughs> จริง สนุก
Amarin Tiwi.